วันนี้จะพามาชมองุ่นที่ปลูกในเข่งเบอร์ 1 นะคะ ที่เห็นอยู่จะเป็นองุ่นสายพันธุ์อนูต้าค่ะ ช่อดอกเริ่มมาแล้วนะคะ แต่ต้นนี้ยังไม่ได้สะสมอาหารนะคะ แค่เบรกยอดเคนนะคะ ดอกก็มาแล้วค่ะ แบบนี้เลย มาเกือบทุกกิ่งเลยนะคะ ยังไม่ได้สะสมอาหารค่ะ ตอนนี้ใส่ปุ๋ยสูตรเสมออยู่จ้า กิ่งก็ตรงโคนกิ่งบางกิ่งเริ่มเข้ากิ่งสีน้ำตาลแล้วนะคะ ดอกมาง่ายมากเลยค่ะ นี่เลย แต่ช่อจะยังไม่ค่อยใหญ่นะคะ เราก็ต้องตัดสินใจค่ะว่าจะเอาไว้หรือจะเด็ดออกดีนะคะ กิ่งมันก็จะเป็นบางกิ่งนะคะ โคนกิ่งจะเป็นสีน้ำตาลแล้วค่ะ แต่ว่าช่วงที่อยู่ปลายยอดก็ยังมีสีเขียวอยู่นะคะ เราก็จะอาทิตย์หน้าก็จะเริ่มเปลี่ยนสูตรปุ๋ยใหม่แล้วค่ะ เพราะว่ากิ่งมันเริ่มจะเต็มครั้งแล้ว นี่ค่ะ เข่งที่มินใช้ปลูกเป็นเข่งเบอร์ 1 นะคะ